นี่ข้าวบ้านรองเท้า
ครับ อันนี้คือประตูสิงห์ครับ
นะคะคณะยี่นะคะ เดี๋ยวรองเท้านะคะฝากด้านในนะคะ
นี่ไม่พี่ยี่เขาบอกว่าของเราต้องฝาก ข้างในเนี่ยเหมือนเขาไอ้นี่ไปแล้วป่ะ
ฮะ เหรอ นี่ไง
พวกน้องพวกนี้ พี่ซุป
นะคะถอดนะคะใส่ในถุงนี้เลยค่ะก๊อบนี้เลยนะคะ
พี่หยินนะ
ยิ้ม
ใส่ในถุงไหนดีครับ
ใส่นี่นะครับ
ถุงไหนก็ได้ค่ะเลือกได้เลย
ชอบคนไหนใส่ถุงนั้นครับ
เป็นถุงคณะเราอะ
อ่ะแจ็ค
รวมๆกันไปเป็นคณะเราเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ชอบคนไหนใส่
คณะยี่รองเท้านะคะมารวมกันใส่ในถุงก๊อบแก๊ปสองใบนี้ได้นะคะ
ยิ้ม ถอดรองเท้าตรงนี้
คือ
ถุงเท้าด้วยค่ะ
ยืนตรงนี้ดีกว่า
ห้ามรองเท้าแล้วก็ถุงเท้านะคะ
ต้องมาเจอกันที่อินแควนอีก
มาเลยครับใส่ด้านนี้เลยครับ
ใส่ได้ที่นี่นะครับผู้หญิงครับสวยมากเลยนะครับ
โอเคคณะเรานะครับ
อ่ะ
ชะโงกทัวร์ชะโงกทัวร์
เขาฝากรองเท้าแล้วก็มารอ
เจ๊
รองเท้าใส่ถุงเลยครับ
เจอกันตลอด
ช่องไหนเลือกเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ต้องผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยครับ อันนี้คือเจ้าแม่กระซิบครับ ที่มาขอพรได้ เนี่ย
เนี่ยจอมันสุขวันด้วยครับ
ขอพร อันนี้คือหน้าทางเข้าของพระธาตุอินแขวนแล้วครับ คือประวัติของ แม่เจ้าแม่องค์นี้นะครับ ก็คือเขา เดินเป็นมเหสีของ กษัตริย์ที่มาสร้างพระธาตุอินแขวนครับแล้วก็ เดินทางกลับมาเพราะว่าป่วยนะครับแล้วก็ตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็มาสิ้นใจตรงนี้ครับ แล้วขอพรไว้ครับให้อยู่ใกล้พระธาตุอินแขวนก็เลยกลายเป็นหิน
นะคะ
ระฆังนะครับ
ระฆังจะมีราคาตั้งแต่นะคะ 4,000 จาร์ขึ้นไปนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาด ถ้าท่านใดอยากจะ ซื้อขนาดไหนก็แจ้งเขาได้ แต่จะมีปากกาเมจิกอยู่ด้วยนะคะ ปากกาเมจิกก็คือเอาไว้สำหรับเขียนนะคะ ชื่อของท่านนะคะ เขียนชื่อของท่านก็คือจะเขียนที่ใบโพก็ได้ ถ้าไม่พอก็เขียนที่ตัวระฆังก็ได้นะคะด้านหน้าก็จะเป็นที่ที่ซื้อนะคะระฆัง แต่ถ้าสังเกตนะคะขวามือด้านหน้าก็จะเป็นที่ที่ขายดอกไม้ แล้วก็
ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนู้นครับ
นะคะ ท่านใดนะคะเพราะว่าที่นี่ตอนเช้าประมาณตี 4เขาจะมีการตักบาตรพระพุทธหรือว่าตักบาตรนะคะ องค์พระธาตุอินแขวน ถ้าท่านใดอยากจะตักบาตรก็ขึ้นมาประมาณตั้งแต่ตี 4ถึงตี 5ได้นะคะ ชุดถวายนะคะ พระพุทธก็ซื้อได้นะคะ ด้านหน้าขวามือของท่านก็จะมี ชุดถวายพระพุทธตั้งแต่ 5,000 จานนะคะท่านใดอยากจะถวายก็มาซื้อที่นี่ได้ค่ะ
ก็ ครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งอันนั้นทองคำนะครับใช่ไหมฮะดอกไม้ธูปเทียนอันนี้นะครับที่เป็นสองซุ้มตรงนี้ครับ ระฆังอันนี้ครับ นะครับโอเค แล้วก็ด้านนี้เลยครับ เห็นห้องกระจกอันนี้เอาไว้นั่งสมาธิด้านหลังที่เป็นยอดที่เขาฉายไฟไปอันนี้องค์พระธาตุองค์จริงๆนะครับ องค์พระธาตุองค์จริงครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าที่พักทานอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวพาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าที่พักครับ
ครับ อันนี้ป้ายโรงแรมครับโยโยเลครับแนะนำครับถ้าจะมาพระธาตุอินแขวนนอนพักที่โยโยเลเลยดีกว่า
โยโย่เลยครับ
เพราะว่าอยู่บนนี้เลยครับ
อันนี้ก็ไปข้างล่างก็ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งกันจะไม่แพ้ครับ เฮ้ย ตัวนี้ได้มันว่าဒီမှာနေရောရောတဲ့ဟဲ့တိုးရီတာကိုလည်းပြောတော့မင်းတို့ဒီမှာနေကငါအဲ့လိုနေခဲ့
ระวัง
နေနာ
หน้า หน้าร้อนที่นี่อากาศเป็นแบบนี้ไหม
ดีက
หนาวอย่างนี้เหมือนกันไหมตอนที่นี่หน้าร้อนอะ
นี่ก็ นอนไทยครับ
หรือเป็นอย่างนี้ทั้งปี
ไม่ปีครับ
ทั้งปี
ไม่ปี
ระวังไม้ลูกชิ้นเนี่ยที่รัก
ဘာလို့ဟိုဟိုရီမိုက်လား
เขาจะขายพวก ลูกชิ้นอะไรพวกนี้ตลอดทางเลยครับ ก็ต้องระวังไม้เพราะเขาไม้มันเปิดอยู่ด้วย
พี่ก็ นัดအဲ့လော်ဒီမြတော့ကြကနော် တတွဲတစ်ထောင် ပါနေလည်းဗရာနော်။